สสรีพับลิกันเผยการขยายเพดานหนี้สหรัฐมาถึงทางตัน หุ้นสินค้าแบรนด์เนมร่วงหลังนักลงทุนกังวลเศรษฐกิจอ่อนแอ ทูตจีนประจำสหรัฐเผยความสัมพันธ์สองประเทศกำลังเผชิญความท้าทาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องควรรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม พบกับผมณัฐ วัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ.อีสท์สปริงประเทศไทยครับ ก็เรามาดูตลาดนะครับในวันที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นตลาดที่นะครับเอ่อเป็นไปตามที่เราคาดแหละนะฮะถ้าเกิดหลายๆท่านเราติดตามรายการของเราในหลายๆวันที่ผ่านมานะครับว่าตัวของการขยายเพดานหนี้นะครับในฝั่งของสหรัฐเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ตลาดเนี่ยนะฮะก่อกวนในเชิง sentiment แล้วก็บวกบวกลบแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นอย่างที่ทางทางเราคาดเลยนะฮะว่ามันไม่จบง่ายๆฮะก็ก็ส่วนใหญ่นะทุกครั้งที่ผ่านมามันก็จะลากกันไปถึง ในส่วนของวันสุดท้ายนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเล่าให้ฟังในหลายๆวันที่ผ่านมาว่าในส่วนของการขยายเพดานหนี้ฝั่งสหรัฐนะมันมันมันค่อนข้างจะเป็นเกมการเมืองมากกว่านะครับผมก็ไม่ไม่ได้มีประโยชน์ใดๆนะฮะกับตัวของประชาชนสักเท่าไหร่นะพอมันไม่มีประโยชน์ต่อประชาชนเนี่ยนะมันก็มันก็เลยไม่ใช่อะไรที่มันจะจบเร็วๆนะก็มันเนื่องจากมันเป็นเกมการเมืองระหว่างนักการเมืองกันเองนะครับผมก็เลยทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นนะเรื่องของการเจรจาขยายเพดานหนี้มันก็จะลากไปถึงจัวช่วงท้ายๆนะครับก่อนที่จะ ใกล้จะถึงกำหนดแบบผิดนัดชำระหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนั้นเสมอแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีข่าวนะครับตัวของการขยายเพดานหนี้มาถึงทางตันนะในส่วนของสสพรรคฝ่ายค้านนะครับผมก็ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยกลับมากังวลอีกครั้งนะก็บวกบ้างลบบ้างสลับกันไปนะครับในในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาในในช่วงช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าจริงๆถามว่าต้องกังวลไหมจริงๆถ้าเราไปดูหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าตลาดค่อนข้างที่จะ ไม่มีทิศทางนะนะบางวันคุยกันได้ก็ติดลบบางวันบางวันคุยกันไม่เห็นมีความคืบหน้าเลยตลาดก็บวกนะครับผมก็ เมื่อคืนนี้ก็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 แค่สลับกันก็ก็วันวันที่แล้วนะครับเมื่อวานนี้นะสองฝ่ายคุยกันบอกแล้วก็ดูเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีนะทีนี้ผ่านมาวันเดียวนะมีทางพรรคฝ่ายค้านออกมาพูดว่าจริงๆไม่เห็นไม่เห็นจะไปได้ดีเลยอะไรแบบนี้นะครับมันก็ต่างคนต่างความเห็นนะสุดท้ายแล้วตลาดก็เลยกลับมาเป็นติดลบนะครับในคืนที่ผ่านมานะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ติดลบไป หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวโจนส์ลบไป ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ หุ้นเทคเนี่ยติดลบไป หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทางฝั่งของยุโรปนะครับก็ มีความกังวลไกลๆเหมือนกันนะครับผมก็ Stoxx หกร้อยปิดติดลบไปลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสลบไป หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอรมันลบไป ศูนย์ จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ฝั่งของยุโรปเขาปิดก่อนเปิดเปิดประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงของบ้านเรานะครับแล้วก็ไปปิดช่วงประมาณแบบตอนสหรัฐเขาเพิ่งเขาเพิ่งจะช่วงแบบช่วงช่วงเที่ยงเที่ยงเองสายๆเองนะฮะตัวของตลาดหุ้นยุโรปก็จะปิดแล้วนะก็รับข่าวลบไปไปไม่มากเท่าฝั่งของหุ้นสหรัฐนะครับฝั่งของเอเชียยังผสมผสมอยู่นะฮะก็น่าจะมารับข่าวกันในวันนี้นะตรงเอ่อนิเคอีสองสองห้านะครับก็ติดลบไป ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ลบเล็กน้อยนะครับเอ่อจีนนะครับติดลบไป หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเอ่อขออภัยตัว ซี เอส ไอ ซี เอส ไอ สามร้อยนะครับลบไป หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับฮังเส็งลบไป หนึ่งจุด สองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ของจีนเนี่ยมีประเด็นเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือทางฝั่งของจีนเนี่ยออกมาพยายามตอบโต้นะหลังจากที่ทางเหล่า ชาติตะวันตกประชุมกัน จี เจ็ด แล้วก็ดูเหมือนจะร่วมมือกันได้ดีเนี่ยนะครับทางฝั่งจีนก็ออกมาตอบโต้หลายอย่างเลยนะฮะแต่ก็เป็นเชิงแบบเป็นเชิงคำพูดอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับผมก็ก็ทำให้นักทุนกังวลกับในตลาดหุ้นจีนไปด้วยนะว่าจะมีอะไรกระทบหรือเปล่านะก็แอบต่างก็น่าจะเป็นโฟลต่างชาติแหละนะที่เทขายส่วนหุ้นจีนออกมานะครับ อินเดียเซ็นเซ็กค่อนข้างนิ่งนะปิดไปแฟลตนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เซ็ตบ้านเราบวกได้นะ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ เอ็ม โอ ยู ผ่านไปแล้วนะครับผมก็เริ่มนิ่งมากขึ้นทีนี้ก็ต้องดู ไปช็อตถัดไปนะคือจัดตั้งรัฐบาลจัดตั้งได้ไหมจัดตั้งยังไงนะครับผมก็ยังน่าจะอีกสักเดือนสองเดือนนะกว่าที่กกต.ชุดนี้นะฮะคงจะเล่นตัวหน่อยนะไม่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 ออกผลประกาศผลการเลือกตั้งให้มันเร็วๆแหละนะก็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  ไม่ใช่คนของตัวเองนะก็จะช้านิดนึงนะครับผม ตัวของอินโดนะครับ เจ ซี ไอ เนี่ยปิดบวกเล็กน้อยนะบวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวของเวียดนามนะฮะก็ปิดลบเล็กน้อยก็ลบไป ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ราคาทองคำนะครับเมื่อคืนนี้ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับหรือว่าเรียกว่าไม่เปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับตัวของ ดับเบิลยู ที ไอ ราคาน้ำมันเนี่ยปิดที่ เจ็ดสิบสามจุดแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับหรือบวกขึ้นมา สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ราคาน้ำมันใน rebound ได้แรงนะสวนทางกับตลาดเลยนะครับผมก็ตลาดไปกังวลเรื่อง เพดานหนี้นะครับแล้วก็ราคาน้ำมันก็มาตามตามตาม demand โลกแหละนะครับตัวของพันธบัตรนะครับค่อนข้างจะนิ่งๆนะพันธบัตรสองปีสหรัฐเมื่อคืนนี้ปิดที่ สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็ตัวพันธบัตรสิบปีสหรัฐนะครับปิดที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่าลบลงมา หนึ่งจุดแปด basis point นะครับราคาพันธบัตรไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแหละก็สัปดาห์นี้เดี๋ยวคงต้องเอ่อมันจะมีตัวของ minute นะครับออกมาคืนนี้ minute ก็เป็นรายงานการประชุมนะการประชุมของเฟดธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วก็เดี๋ยวจะมี minute ออกมาก็จะเป็นที่นักลงทุนคงจับตาเหมือนกันในคืนนี้นะครับว่าตัวของเอ่อ ตัวของ minute เนี่ยจะมีถ้อยแถลงอะไรที่มันผิดแปลกไปจาก ที่ทางคุณเจอโรม พาวเวลผู้ว่าเฟดเนี่ยนะครับเขาไปพูดไว้นะเขาพูดไว้ตอนการประชุมเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วว่าอาจจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายเนาะสำหรับเดือนพฤษภาคมนะอาจจะอยู่แล้วนะครับแต่ก็มาดู minute เพราะใน minute เนี่ยมันจะละเอียดมากกว่าแล้วก็มีความเห็นของกรรมการแต่ละท่านนะถ้าเกิดถ้าไปดูภายในแล้วกรรมการทุกท่านบอกเออน่าจะหยุดเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็น่าจะเป็นโทนที่ดีแต่ถ้าเกิดดูไส้ในแล้วเฮ้ยเสียงแตกนะฮะกรรมการบางท่านบอกต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อบางท่านบอกเอ่อคงบางท่านบอกลดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็แบบนี้มันก็จะไม่ค่อยชัวร์แล้วนะฮะว่าเดือนมิถุนายนมันจะเป็นมันจะดอกเบี้ยมันจะคงไหมนะครับก็คืนนี้นะฮะจะมีการประกาศออกมาครับก็มาดูตัวเลขเศรษฐกิจกันบ้างก็จะมีตัว พี เอ็ม ไอ นะครับผมเอ่อในฝั่งของญี่ปุ่นประกาศออกมานะครับก็ค่อนข้างจะดีนะออกมาที่ ห้าสิบหกจุดสาม นะครับก็ พี เอ็ม ไอ ภาคบริการการบริภาคบริการภาคการบริการก็จะวิ่งไปตามการเปิดประเทศแหละนะญี่ปุ่นเปิดประเทศมากขึ้นเปิดรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับภาค service มันก็ค่อนข้างจะไปได้ดีนะครับก็ยังอยู่ในเทรนด์ที่ที่ที่ดีอยู่ครับ มีเงินเฟ้อนะครับของตัวของสิงคโปร์ออกมานะครับเอ่อไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะตัวของ headline ซี พี ไอ เนี่ยโตขึ้นไป ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ตลาดคาดว่า ห้าจุดสาม แล้วก็ตัวของ Core ซี พี ไอ นะครับผมวิ่งไป ห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่ตลาดคาดไว้ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กลายเป็นว่าสิงคโปร์เนี่ยนะอาจจะ ดึงเงินเฟ้อลงได้ไม่ไม่ไม่เท่าประเทศอื่นๆในฝั่งเอเชียนะฝั่งประเทศอื่นในฝั่งเอเชียเนี่ยเงินเฟ้อดูเหมือนจะลงกันเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับขนาดคนที่สไปค์ขึ้นมาอย่างฝั่งของอินเดียเองเนี่ยก็เริ่มลงแล้วนะนะครับก็ขึ้นขึ้นเดือนนึงแล้วก็ลงเดือนหนึ่งนะครับในสิงคโปร์ดูเหมือนเอาไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่นะในส่วนของตัวเงินเฟ้อนะครับผมก็อาจจะเดือดร้อนนิดนึงนะถ้าเกิดเงินเฟ้อสิงคโปร์เนี่ยมันไม่มันไม่ค่อยจะลงเนี่ยนะครับมันก็สุดท้ายก็จะวิ่งกลับไปที่รัฐบาลว่าเดี๋ยวอาจจะต้องเข้มงวดนโยบายการเงินมากขึ้นหรือเปล่านะแล้วก็ก็ถ้าการลงทุนในไทยของเราเนี่ยมันจะมีกระทบเนี่ยก็ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยมีกองทุนที่ลงทุนในหุ้นสิงคโปร์เนาะเราจะมีพวกกลุ่ม REIT ที่ลงทุนในอสังหาสิงคโปร์เนี่ยอาจจะกระทบทางอ้อมเนี่ยก็พอดอกเบี้ยขึ้นปั๊บ มันก็จะทำให้พวกของพันธบัตรพวกของ ตัวหุ้นกู้อะไรพวกนี้ดอกเบี้ยดีขึ้นดอกเบี้ยดีขึ้นปั๊บคนอาจจะสนใจพวกกลุ่ม REIT น้อยลงก็จะอ้อมๆหน่อยอ้อมๆหน่อยสำหรับตัวของเงินเฟ้อนะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องไปดูนะเพราะว่าล่าสุดนะของสิงคโปร์เนี่ยธนาคารกลางสิงคโปร์เขาเพิ่ง การประชุมนโยบายการเงินรอบล่าสุดเนี่ยเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรคือไม่ได้เข้มงวดมากขึ้นนะครับผมก็ก็เดี๋ยวเขาต้องดูรอบถัดๆไปนะครับ มีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ฝั่งของยุโรปประกาศออกมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับก็ทั้งฝรั่งเศสเยอรมันตัวของยุโรปอังกฤษและก็สหรัฐด้วยนะครับส่วนใหญ่ฝั่งของยุโรปเนี่ยนะครับ ภาค service ดีนะฮะภาคการบริการดีตามการเปิดประเทศแต่ภาค manufacturing ภาคการผลิตเนี่ยไม่ดีเลยนะตามเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวลงนะก็ก็ก็เป็น ไปในเทรนด์เดิมนะครับประเด็นคือฝั่งของยุโรปเนี่ยมันจะเอาตัวเลขออกไปสีแดงๆนะครับตัวเลขสีแดงๆเนี่ยแปลว่า ต่อให้ตัวเลข service ที่ดีก็ดีน้อยกว่าคาด manufacturing ที่ไม่ดีก็ไม่ดีมากกว่าคาดนะครับผมอันนี้จะเป็นโทนของฝั่งยุโรปเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จะผิดคาดนะครับไม่ค่อยดีว่าได้กันซึ่ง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 ก็ไม่ค่อยเป็นผลดีกับกับตลาดสักเท่าไหร่นะครับของฝั่งสหรัฐดีหน่อยนะฮะคือ service ที่ออกมาดีนะฮะดีกว่าที่คาดนะครับสหรัฐเนี่ยจะมีแค่ตัว manufacturing นะที่ตลาดคาดว่าจะ flat ที่ ห้าสิบ จุดนะออกมาจริงเนี่ยเป็น สี่สิบแปด จุดนะครับก็ก็เป็นตัวหนึ่งที่ manufacturing จะสะท้อนตัวของเศรษฐกิจนะครับการจับจองซื้อสอยเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตัวของ service สหรัฐเนี่ยดีมากเลยเปิดประเทศมาแล้วคนค่อนข้างจะไป ทำกิจกรรมต่างๆเยอะนะภาคภาค service เนี่ยโตได้ค่อนข้างจะดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจหลักๆที่ออกมาเมื่อคืนนี้นะครับ อ่ะมาดูข่าวไฮไลท์สำคัญประจำวันกันบ้างนะครับก็ตัวไฮไลท์หลักๆที่ทำให้ตลาดหุ้นตกเมื่อคืนนี้จะเป็นเรื่องของสสรีพับลิกันท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณแกเรตเกตนะเอ่อแกเรตเกรฟนะครับซึ่งเอ่อเป็นสสที่อยู่ในทีมที่ไปคุยกับทางทีมคุณไบเดนคือคุณไบเดนเป็นตัวแทนพรรคฝ่ายรัฐบาลถูกไหมแล้วก็ประธานสภาคุณแมคคาร์ธีจะเป็นตัวแทนของพรรคฝ่ายค้านนะครับแล้วก็เขาจะมีสสข้างล่างคุยกันว่าเดี๋ยวจะอยากจะได้อะไรนะครับผมเพื่อที่ จะได้มาอนุมัติตัวของการขยายเพดานหนี้เนี่ยอย่าตกลงกันหน่อยนะก็หลักๆเนื้อหาที่ตกลงกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ spending นะฮะการจะการใช้จ่ายของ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  ของรัฐบาลนะครับ ทางเดโมแครตเนี่ยเขาอยากจะใช้จ่ายเยอะ เอ่อเขาอยากจะลดการใช้จ่ายนะครับลดไม่เยอะลดลดน้อยๆลดการใช้จ่ายไม่เยอะแล้วก็ลดแค่ไม่กี่ปีนะครับแต่ว่าทางตัวของ Republican เนี่ยอยากจะให้ลดเยอะๆและลดยาวๆนะครับผมมันก็เป็นอะไรที่ยังทะเลาะกันอยู่นะครับก็เมื่อวานนี้ทางคุณหัวหัวหน้าแก๊งสองฝ่ายนะคุณไบเดนคุณแมคคาร์ธีคุยกันแล้วออกมาบอกว่าดูมีความคืบหน้านะครับแต่วันนี้คุณแกเรตเกตเกฟซึ่งเป็นลูกน้องคุณแมคคาร์ธีเนี่ยออกมาบอกว่าถึงทางตันแล้วมัน contrast มากเลยนะก็คือบอกผมบอกว่าไม่มีทางไปต่อมาถึงทางตันซะงั้นตลาดหุ้นก็ติดลบนะครับผมก็ก็เป็นข่าวหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้แต่แต่อย่างไรก็ดีอย่างที่เราว่านะถ้าในมุมมองของ Eastspring เราก็คือเรามองว่ามันไม่จบง่ายๆก็จะจะเป็นการเล่นเกมกันแบบนี้ไปอีกหลายวันแล้วฮะก็มันคงจะ deadline เนี่ยมันน่าจะเป็นวันอังคาร สัปดาห์หน้านะครับผมเพราะฉะนั้นก็คงเป็นอะไรที่เล่นกันต่อเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จริงๆพอคำพูดมัน contrast กันมากมันก็ตอบยากว่าใครพูดจริงใครพูดโกหกนะเมื่อวานหัวหน้ายังบอกว่าคืบหน้าอยู่เลยวันนี้ลูกน้องบอกว่าถึงทางตันเลยแบบไปคนละทิศคนละทางนะครับผมนั้นก็ก็คงต้องเป็นอะไรที่น่าจะก่อกวนตลาดหุ้นต่อนะครับ อ่ะมาดูที่ข่าวถัดไปนะครับผมตัวพวกหุ้นสินค้าแบรนด์เนมก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงเลยนะครับพวกพวกแบบเอ่อ แอล วี เอ็ม เอช นะหรือ Vuitton อะไรพวกนี้คือ Kering Hermes นะครับผมก็ก็ก็เป็นเอ่อเป็นจริงๆผู้หุ้นสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจริงๆปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างจะดีมาก perform มากเลยนะก็ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับหุ้นสินค้าแบรนด์เนมนะครับก็ก็ได้แรงหนุนจากหลายเอ่อสองอย่างอันนึงก็คือตอนต้นปีในเศรษฐกิจสหรัฐยังตัวเลขยังดีอยู่นะครับแล้วก็จีนเปิดประเทศนะจีนก็เป็นเป็น ในช่วงสักประมาณสิบปีหลังเนี่ยคนจีนเนี่ยชอบสินค้าแบรนด์เนมมากคนจีนมีตังค์มากขึ้นแล้วก็ชอบสินค้าแบรนด์เนมยุโรปนะมันก็พอจีนเปิดประเทศปั๊บก็ demand มันจะมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับหุ้นขึ้นดีมากนะก็ประเด็นคือเมื่อคืนนี้ร่วงแรงนะครับเพราะว่าตัวของฝั่งที่อเมริกาเนี่ยเขามีการจัดนะครับเป็นตัวเหมือนงานสัมมนานะแล้วก็เชิญผู้บริหารของฝั่งสินค้าแบรนด์เนมนะฮะต่างๆเนี่ยนะมาก็มาเล่ามุมมองนะครับตัวของธุรกิจให้กับนักวิเคราะห์นักลงทุนฟังปรากฏว่านะครับผู้คนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ่อตอนเนี้ยจีนเปิดประเทศเนี่ยก็ดีนะ demand ก็มานะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาเยอะกว่าที่คาดก็มาตามที่คาดแหละมาทรงๆแต่ประเด็นคือสั่งสหรัฐเนี่ยแย่กว่าที่คาดเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยซึมค่อนข้างจะเร็วพอเน็ตกันออกมาแล้วเนี่ยนักลงทุนฟังแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้ถ้าแบบนี้เนี่ยสหรัฐแย่กว่าคาดจีนดีนะดีมาแต่จีนดีแต่ไม่ได้ดีมากกว่าที่คาดเน็ตออกมาแล้วเนี่ยมันก็น่าจะแย่กว่าที่คาดสินะคือสหรัฐมัน น่าจะเป็นตัวตัวกดดันแล้วนะครับก็เลยกลายว่าหุ้นก็เลยตกเลยนะครับก็เลยเสีย mood เลยนะก็นักวิเคราะห์ออกมา recommend ว่ามีความกังวลนะอาจจะไม่ได้ recommend ขายกันแต่ว่า recommend ว่าหุ้นทิศทางดูน่ากังวลอะไรแบบนี้นะพอเป็นอย่างนี้ปั๊บก็เลยกลายเป็นว่าหุ้นเลยร่วงแรงหน่อยนะสำหรับหุ้นกับสินค้าแบรนด์เนมนะครับผมก็จริงมันก็ คงต้องดูกันไปยาวๆเนาะถ้าเกิดอันนี้ก็เป็นเป็นอันนึงที่มุมมองที่มันมันก็เป็นแล้วแต่ความเห็นของคนก็ทำให้หุ้นเนี่ยปรับตัวลงนะก็อาจจะต้องมองผลประกอบการมองอะไรที่มันยาวกว่านี้นิดนึงสหรัฐอาจจะไม่ได้แย่ที่คาดก็ได้แล้วก็ demand จีนตอนที่มันฟื้นเนี่ยนะคือวันนี้สี่เดือนแรกนะของปีเนี่ยจีนฟื้นนะแต่ฟื้นน้อยนะครับแปลว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ฟื้นนะมันก็อาจจะฟื้นเยอะกว่าที่คาดก็ได้นะก็อาจจะต้องเป็นอะไรที่ที่ที่มองกันไปข้างหน้าครับ อ่ะมาที่ข่าวถัดไปนะครับผมก็เป็นทูตจีนประจำสหรัฐนะครับผมเป็นคนใหม่นะครับเพิ่งรับตำแหน่งสดๆร้อนๆเพราะว่าคนเก่าเนี่ยนะฮะคนเก่าเนี่ยนะฮะจะเป็นคนที่เพิ่งนะครับไปสมานฉันท์นะครับทูตทูตทูตจีนประจำสหรัฐคนคนเก่าเนี่ยเพิ่งไปคุยกับทางทางเอ่อ ตัวของเอ่อที่ปรึกษาความมั่นคงของสหรัฐเพิ่งคุยกันนะฮะแล้วก็แล้วก็คุยกันแล้วก็ออกมาประกาศว่ามีความคืบหน้าที่ดีนะสหรัฐกับจีนจะคุยกันได้พอคุยกันคืบหน้าปั๊บได้เอ่อได้รับการแต่งตั้งเลยนะฮะได้รับการแต่งตั้งไปเป็นเอ่อรู้สึกจะจะเป็นตำแหน่งประมาณว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศจีนอะไรประมาณนี้นะก็แต่งตั้งแล้วก็เอ่อทางจีนก็เลยส่งทูตคนใหม่มานะครับคุณชื่อคุณได้คุณซี่เฟงนะครับผมขึ้นมาเป็นทูตทูตจีนประจำสหรัฐคนใหม่นะ รับตำแหน่งวันแรกนะข่าวสัมภาษณ์ปั๊บก็พูดเลยนะ <laughs> พูดสวนสวนทางกับคนเก่าคนเก่าเพิ่งเพิ่งคุยกันไปดีก็ทูตจีนประจำสหรัฐคนใหม่มาถึงปั๊บไม่สัมภาษณ์นะบอกว่าความสัมพันธ์สองประเทศจะไปทางไหนนะก็แกก็บอกว่าสองประเทศเนี่ยน่าความสัมพันธ์กำลังเผชิญความท้าทายอันแบบก็แบบใช้คำว่า serious นะแบบว่าเคยเผชิญความท้าทายแบบเข้มข้นเข้มงวดนะครับผมก็ contrast มากนะกับคนเก่าคนเก่าพูดว่าความสัมพันธ์ กำลังกำลังจะติดกันละกำลังจะพัฒนาไปเชิงให้ดีแล้วได้รับการเลื่อนขั้นคนใหม่มาบอกท้าทายซะงั้นนะฮะก็ก็เป็นอะไรที่คนต้องติดตามแหละว่าคำว่าท้าทายนี่คือแค่พูดเฉยๆหรือว่าจะมีทิศทางอะไรที่มัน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 ซีเรียสหรือเปล่านะครับจริงๆถ้าเราถ้าเราไปดูคลิปสัมภาษณ์แกเนี่ยแกพูดเหมือนพูดตามบทนะแล้วก็พูดด้วยใบหน้าค่อนข้างจะแจ่มใสนะไม่ได้พูดว่าแบบแบบแบบเครียดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะก็พูดได้พูดด้วยใบหน้าแบบค่อนข้างกลางๆแจ่มใสเนี่ยบอกว่าเฮ้ยสองประเทศกำลังเผชิญความท้าทายนะแต่ว่าเดี๋ยวก็เออเดี๋ยวคงต้องคุยกันต่ออะไรประมาณนี้นะครับผมก็คงคิดว่ามาทรงนี้คงไม่ได้ซีเรียสมากนักนะครับก็คงคงเป็นอะไรที่ต้องดูกันต่อไปนะครับสุดท้ายวันนี้นะฮะก็รัสเซียจีนไม่ยอมจริงๆนะประเทศฝั่งชาติตะวันตกเขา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 เชื่อมความสัมพันธ์กันนะในการประชุม จี เจ็ด ก็รัสเซียจีนก็ไม่ยอมนะจีนเนี่ยนอกจากจะออกมามาแบบว่าเอ่ออยู่ดีๆก็มากล่าวหาว่าทางบริษัทชิปไมครอนของฝั่งสหรัฐไม่ผ่านเรื่องของ security แล้วนะล่าสุด เชิญเลยนะฮะนายกรัสเซียเชิญมาเดินทางมาเยือนประเทศนะก็นายกรัสเซียนะครับก็เป็นเบอร์สองนะคือเบอร์หนึ่งของรัสเซียจะเป็นคุณปูตินนะก็อันนี้นายกเบอร์สองก็เดินทางมากระชับมิตรนะครับกับประเทศจีนมาคุยสร้างความสัมพันธ์กันสองวันนะก็มาเยือนแล้วก็เป็นอันที่เกมการเมืองนะฮะสหรัฐ ขั้วสหรัฐชาติตะวันตกนะกับขั้วจีนรัสเซียเนี่ยถ้าทางจะช่วงนี้น่าจะเข้มข้นนิดหนึ่งนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามก็ทั้งสองขั้วเนี่ยมันไม่ได้มีนโยบายอะไรที่มันมีนัยยะสำคัญนะอันนั้นก็อันนั้นเป็นสิ่งที่นักนักลงทุนจับตามากกว่ามันมีมันจะมีนโยบายอะไรไหมที่มันมันกระทบตลาดจริงๆซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนสำหรับวันนี้ใช้เวลาไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมก็เอ่อน่าจะ ของวันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ผมขออนุญาตผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนเลยนะครับและพบกันใหม่กับรายการ You Need to Know วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ